ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายพ้นวันที่ 17 กันยายนนะครับ ปัญหาต่างๆกำลังเริ่มที่จะคลี่คลายนะครับบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างไว้ จะมาส่งผลหนุนนำให้ดวงชะตาเปิด สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายดวงชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยท่านอยู่นะครับผมความสุขสมหวังดังใจหมายราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่นะครับผมการที่ท่านตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประหัตประหารกับใครบางคน ถือว่าเป็นช่วงชะตาที่ดีนะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าฉันไม่สามารถ สู้กับเขาได้เลยฉันรอมานานแล้วฉันอดทนนะครับเขาดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของท่านมานานแล้วครับถึงเวลาพ้นวันที่17บอกได้เลยว่าดวงชะตาสายลายมือกบาทเขาเรียกว่ามีการก้าวข้ามขั้นนะครับก้าวข้ามขั้นข้ามตำแหน่งนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับคนที่ดูถูกท่านไว้นะครับเขาจะต้องรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าไปอย่างมากนะครับผมทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนี้สายลายมือกบาท X ตรงกลางหัวใจจากนารายณ์เกิดขึ้นบนนิ้วนะครับผมชี้ใครนะครับผมคนนั้นพังนะครับน่ากลัวนะมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเยอะมากนะเพราะฉะนั้นท่านควบคุมให้เป็นแล้วกันนะครับผมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาเวลาท่านไปติดต่อการงานการค้านะครับผมจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแต่ว่าถ้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าอาจจะทัก นะทักในตัวท่านมาจากไหนล่ะโยม นะครับเป็นยังไงทำอะไรมาบ้างนะครับผมอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นในช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียนะครับผมบุกตะลุยได้เลยนะครับผมอย่าไปยอมแพ้กับปัญหาต่างๆความโศกเศร้าความเสียใจเข้ามาเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นปล่อยวางครับนะครับปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงชะตานะครับผมกล้าได้กล้าเสียมุ่งมั่นนะครับดวงชะตาของท่านขอทำนายว่าท่านมุ่งตรงไปอย่างเดียว ครับช่วงชะตาของหลังวันที่17กันยายนนี้นะครับท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าโดยที่ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับนี่คือดวงชะตาสายลายมือกาบาทอยู่แล้วนะครับมันไม่มีสิทธิ์เลือกเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็ควรที่จะต้องทำตามแบบแผนของท่านและเป็นยังไงล่ะเอาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับโชคชะตานะครับตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาถึงเวลาแล้ว นะครับผมบุญกุศลที่ท่านเคยสร้างไว้กฐินพระป่าบุญกุศลต่างๆเบิกบุญมาใช้ครับถ้าท่านยังไม่เคยเบิกบุญเบิกบุญเลยครับ นะครับเบิกบุญก็คือการอธิษฐานจิตนะครับส่งผลแน่นอนนะครับผมต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับผมขอบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้จงเป็นปัจจัยให้ครอบครัวข้าพเจ้าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแค่นี้ก็ถือว่าเบิกบุญแล้ว นะครับผมจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับประสบความสำเร็จนะครับผมต่อจากนี้ไปท่านจะเจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินประสบความสำเร็จนะครับผมสุขสมหวังดังใจหมายนะครับผมตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาในชะตาของท่าน เขาเรียกว่าถึงเวลาบุญแล้วนะครับรอมานานหรือยังจ๊ะ นะครับผมถ้าท่านรู้สึกว่าฉันรอมานานแล้วกับ นะครับผมกับดวงชะตาที่ย่ำแย่ติดติดขัดขัดมันจะไปก็ไปไม่สุดมันรวยก็รวยไม่สุดอ่ะมันเป็นอะไรกับสายลายมืออ่ะก็เส้นวิ่งมามันจบไง ครับผมเส้นวิ่งมามันจบไงจะวิ่งมามันจบก็ต้องแปลว่าไปไม่สุดมันโดนติดติดขัดขัดแม้กระทั่งในช่วงชะตาชีวิตที่เส้นวิ่งมาแล้วก็ติดขัดตามช่วงชะตานะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะเปิดครับผมมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะเพราะฉะนั้นใช้ให้มันคุ้มมากที่สุดครับ ครับในช่วงชะตานะครับผมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินลาภยศเงินทองรถใหม่ป้ายแดงนะครับบ้านที่ดินนะครับผมจะสมหวังดังใจหมายจะสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้แน่นอนนะครับผมต่อจากนี้ไปดวงชะตาจะสุขสมหวังดังใจหมายนะครับผมไพ่บ่งบอกถึงการประดิษฐ์ประดอย นะครับเรื่องราวต่างๆบ่งบอกถึงการประดิษฐ์ประดอยทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยไปนะแต่ว่าจะไม่เริ่มไม่ได้นะแล้วบางคนจะรอบุญกุศลวาสนาอย่างเดียวไม่ได้นะครับแต่ว่าถามว่ารอได้ไหมมันก็จริงนะครับผมบางคนแต่งหน้าสวยๆเดี๋ยวแต่งงานก็ร่ำรวยแล้วใช่ไหมครับแต่งงานก็ร่ำรวยแล้วแต่ว่า นะครับ มันจะได้ทุกคนเหรอนะผมถ้ามันไม่ได้ ช่วงชะตาช่วงนี้เป็นช่วงชะตาที่ดีไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มทำธุรกิจการงานการเงินนะเปิดร้านกาแฟทำธุรกิจต่างๆคิดนะผมท่านต้องริเริ่มตั้งแต่หลังวันที่17กันยายนนะครับไต่ตองกับปัญหาต่างๆจัดแจงให้ดีไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมพืชผักสวนครัวจะทำอะไรก็เริ่มต้นทำเป็นเรื่องดีเป็นฤกษ์งามยามดีถึงแม้จะเป็นเลขอาถรรพ์นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมันต้องผ่านเรื่องร้ายก่อนเนี่ยสายลายมือกาบาทเอ็กตรงกลางหัวใจมันต้องเจอเรื่องร้ายเลขอาถรรพ์ก่อน นะครับไม่ว่า13 10นะครับ13 17 27 31อะไรก็ว่าไปนะครับผมควรที่จะต้องระแวดระวังนะครับ19ก็ระวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องราวลึกลับด้วยครับผมแต่ยังไงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะครับผมท่านก็ควรระแวดระวังกับปัญหาต่างๆนะครับค่อยๆประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปเดี๋ยวจะดีเอง นะครับผมดวงชะตาไล่เหตุการณ์กันต่อจะมีใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิตของท่านนะครับเข้ามาประจบประแจงนะครับพูดคุยเจรจาต่อรองนะครับผมและก็เข้ามาเอาอกเอาใจคนทางบ้านนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับผมอย่าให้ความหวังเขาครับปล่อยเขาไปครับแต่ว่าเขาจะเอาเงินนะครับเข้ามาล่อคนในครอบครัวจะรู้สึกสุขสมหวังดังใจหมาย นะครับผมมีความสุขกันทุกคนนะครับได้เงินจากหนุ่มหล่อคนนี้นะครับสาวสวยคนนี้เข้ามาเอาเงินมาแจกจ่ายในคนในครอบครัวแม่ครอบครัวเรารักเขาหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าท่านเจอคนในลักษณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านครับเอายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ช่วงชะตาในช่วงนี้ก็ระแวดระวังครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมานมีดปักตรงกลางใจ นะครับมีดปักตรงกลางใจครับผมก็เรื่องอกหักก็ได้ ครับเรื่องรักสามเศร้าก็ได้ ปัญหาต่างๆก็ได้ครับผมถ้าท่านระวังแล้วท่านก็หลบ ครับผมเพราะว่าดวงชะตาของใครบางคนถ้าดวงไม่ดีหมอซันก็จะบอกปิดขังตัวอยู่ในบ้านนะครับผมสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำแต่สิ่งดีไม่ต้องออกไปไหน ครับผมเดี๋ยวมันจะดีเองนะครับผมในช่วงชะตาช่วงบางช่วงนะบางช่วงนะท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องความรักปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับผมไล่เหตุการณ์กันต่อนะครับผมช่วงชะตาที่ไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นไป นะครับช่วงชะตาที่ดีก็เข้ามานะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดด นะครับพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดดท่านจะรู้สึกว่าแช่มชื่นแล้วนะครับผมเริ่มที่จะมีอัตราเร่งที่แซงทางโค้งได้ครับรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรบางอย่างครับมันเริ่มมันมีพลัง นะครับผมถ้าท่านรู้สึกย่ำแย่มันไม่ใช่ดวงชะตาของท่านแล้วนะท่านต้องควรที่จะรีบปรับปรุงแต่หลังวันที่17กันยายน นะครับบอกได้เลยว่า พลังกลับมาแล้วนะครับพลังแสงสว่างนะครับการมืดมนหรือว่ามึนหัวกับปัญหาต่างๆมันจะมีอะไรบางอย่างนะสายลายมือกากบาทต้องเข้าใจก่อนนะครับท่านต้องเชื่อนะท่านอย่าไปคิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับสายมูก็คือสายมูนะครับสิ่งเหล่านี้เข้ามามันอาจจะทำให้ท่านมึนงงคิดไม่ออกนะครับผมคล้ายจะเป็นลม นะครับไม่สบายอะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมายอาการของเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นการที่จะผ่านพ้นเรื่องราวร้ายนะครับผมในช่วงชะตาที่ดีอะไรก็ทำอะไร เขาเรียกว่าอะไรก็ทำอะไรท่านไม่ได้จะหยุดท่านก็หยุดไม่อยู่ครับเทวดาฟ้าดินบุญกุศลส่งผลหนุนนำเทวดาก็ฉุดขาไม่อยู่เอางั้นเลย นะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาช่วงชะตาที่ดีนะครับเรื่องร้ายๆกำลังเจอหนักอยู่เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไปท่องเที่ยวก่อนมันจะหายไปก่อนช่วงหนึ่ง นะครับผมแล้วเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เราจะต้องกระดีกระดานะครับกระดีกระดานะครับผมมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างมันไปแล้วนะครับผมฉันจะใช้ชีวิตให้คุ้มจะหาเงินให้เต็มที่ฉันจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานเงินนะผมเรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วจะเจอใครบางคนเข้ามาหนุนนำเพราะฉะนั้นท่านจะต้องเป็นมิตรกับทุกคนกับเพศตรงข้ามนะผมเพราะว่าดวงชะตานารีอุปถัมภ์เรียกอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเพศตรงข้ามหนุนนำดวงชะตาก็ได้นะผมเพราะฉะนั้นนะครับผมท่านควรที่จะต้องใช้ช่วงชะตาหลังวันที่17เนี่ยพ้นไปก่อน นะพ้นเป็นช่วงชะตาที่ดีสำหรับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจ นะผมพ้นเป็นช่วงชะตาที่ดีจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำจะติดต่อการงานการค้า ให้เพศตรงข้ามไปติดต่อให้จะให้แฟนท่านก็ได้แต่งตัวสวยๆไปติดต่อเดี๋ยวจะได้ส่งผลประสบความสำเร็จอย่าไปเองนะครับผมอย่าไปเองนะครับผมให้ติดต่อให้คนอื่นนะครับช่วยเหลือหนุนนำดวงชะตาท่านนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านนะครับผมปัญหาต่างๆมีช่วงชะตาไม่ดีด้วยนะครับยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็มีช่วงชะตาไม่ดีนะครับผมก็มีอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเข้ามาบ้างนะครับผมก็มีแล้วจะทำยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับผมนะครับต่อให้ท่านเก่งแค่ไหนนะครับผมมีวิชาแค่ไหน สู้เขาไม่ได้นะครับมันสู้มันก็เจ็บทั้งคู่มีอย่างเดียว หลบหนีไปให้ไกลมากที่สุด นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่การไปในครั้งนี้เหมือนกับนกอยู่ในกรงทอง นะครับผมจะไปก็ไปไม่ได้นะครับผมหลังคาแบบนี้มองมา10 กว่าปีแล้วเนี่ย นะมันสีดำๆแบบนี้อยากจะไปเหลือเกินนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นหลังคาทองมันเปลี่ยนไม่ได้ นะครับมันโดนกักขังเงินทองวาสนาเข้ามาล้อมลุมเล้านะครับแต่ว่าจะไปจากตรงนี้มันไปไม่ได้มันโดนมีดดาบลุมเล้าปิดหูปิดตา นะครับผมมันไปไม่ถูกนะครับถึงแม้ท่านจะมีเงินนะมีทรัพย์สินเงินทองแต่มันไปไม่ได้ ครับผมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาในช่วงที่ผ่านพ้นนี้ไปก่อนครับผมอีกไม่นานหรอก ครับผมโชคชะตาอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต นะครับจัดแจงกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ นะครับจัดแจงให้ดีนะครับผมเรื่องราวต่างๆเข้ามาในโชคชะตานะครับผมมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกี่ยวกับความรัก ครับเจออย่างนี้หรือเปล่าเจอแล้วคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย ครับผมโชคชะตาแข่งแย่งชิงดีวาสนาแข่งเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ว่าถามว่าคุณเอาอยู่ไหมเอาอยู่แน่นอนครับแต่ว่าอุปสรรคเข้ามามันจะกระทบแต่ว่าไม่มาก ครับเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้รำคาญใจไม่ใช่เรื่องของเราอะนะผมเราอยู่เฉยๆก็มีความสุขแล้วคุณเข้ามาทำไม นะคุณเข้ามายุ่งกับเราทำไม นะผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของเรานะผมไปจัดการกันเอาเองเสียเวลาใช่ไหมล่ะนะผมมันเป็นความรู้สึกของสายลายมือว่าเพราะว่ามันเจอมาเยอะครับผมโอเคครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมที่ใหม่ขอพ้นวันที่17กันยาก่อนนะครับดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย นะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมสวัสดีครับ